เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์สุดระทึกไปในทันทีครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับเรียกว่าเหลือเชื่อครับงานนี้มีเดือดแน่นอนนะครับกับเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับสำหรับวอลเลย์บอล PVF ซึ่งจะเป็นการโคจร มาปะทะกันระหว่างออร์แลนโด วาลคิรีครับที่จะเล่นได้เล่นในบ้านนัดที่สามติดต่อกันเจอกับทางโอมาฮาซูเปอร์โนวา ว่ากันว่าเกมนี้ครับคู่แข่งจากสหรัฐเนี่ยประกาศสั่งประกบติดแล้วก็จับตายคู่หูนรกแตกอย่าง พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราและก็อาเบอร์คอมบี้กันเลยทีเดียวครับโอ้โหเรียกว่าเกมนี้เนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทางฝั่งของโอมาฮาซูเปอร์โนวาต้องบอกนะครับว่านี่เป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานระดับท็อปที่สุดทีมหนึ่งในลีกเลยทีเดียวโอมาฮาซูเปอร์โนวาเนี่ยลงสนามในฤดูกาลนี้ไปแล้วสิบห้านัดนะครับชนะสิบเอ็ดและแพ้ ไปเพียงแค่สี่นะครับส่วนโอร์แลนโดวาลคิรีเนี่ยทีมของพรพรรณเนี่ยนะครับลงสนามสิบหกชนะสิบเอ็ดแพ้ห้าดูจากสถิติเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าโอมาฮ่าเนี่ย อูมีเหลี่ยมที่ดีกว่าโอร์แลนโดวาลคิรีนะครับแต่ว่าชื่อเสียงของโอร์แลนโดวาลคิรีเนี่ยที่ช่วงหลังแรงจนกลายเป็นกระแส fever ก็เพราะว่า ออร์แลนโดครับเอาชนะคู่ต่อสู้เก้านัดติดต่อกันนะครับ แล้วเกมนี้เนี่ยที่มันกลายเป็นกระแสแล้วก็ความสนใจนะครับคู่แข่งเนี่ยเขามีเรื่องที่ฝังใจนะครับโอมาฮ่าเนี่ยเก่งมากๆนะปีนี้ผมว่าท็อป อีกหนึ่งทีมเลยล่ะ แต่ประเด็นก็คือจากการแข่งขันทั้งหมดสิบห้านัดชนะสิบเอ็ดและแพ้ไปสี่เนี่ย เหลือจะเชื่อนะครับว่าสถิติที่พวกเขาแพ้สี่เกมเนี่ยสองเกมคือการพ่ายแพ้ให้กับโอร์แลนโดวาลคิรีครับนี่คือสิ่งที่ทำให้โอมาฮ่าเองเนี่ยรู้สึกฝังใจมากนะครับ คือความพ่ายแพ้ของโอมาฮ่าเนี่ยนะครับเป็นความพ่ายแพ้สุดเจ็บปวดด้วยนะครับเพราะว่าสองเกมที่แพ้เนี่ยไม่ได้สักเซตเลยนะครับจากโอร์แลนโดวาลคิรีแพ้ ศูนย์ต่อสาม ทั้งสองเกมที่เจอกันแล้วสิ่งที่ทำให้โอมาฮ่าเนี่ยรู้สึกเครียดและก็รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างก็คือการที่พวกเขาครับไม่สามารถที่จะรับมือกับทั้งคอมบี้และก็พรพันธ์ได้เลยนะครับเพราะว่าเจอคู่นี้ที่ไรเนี่ยโอมาฮ่าไปไม่เป็นนะครับมันก็เลยกลายว่าทางฝั่งของคู่ต่อสู้เองเนี่ยนะครับก็มีการประกาศเลยว่าถ้าจะเอาชนะออร์แลนโดวาลคิรีให้ได้นะครับหนึ่งเลยโอมาฮ่าซูเปอร์โนวา ต้องเล่นในอารมณ์เดียวกับซานดิเอโกโมโจคือต้องใส่สุดไม่ยอมแพ้แม้วินาทีเดียวไม่ยอมเพลี่ยงพล้ำอะไรทำนองนี้นะครับและอีกหนึ่งข้อก็คือต้องพยายาม ประกบ หรือจับตายนะครับทั้งพรพรรณและคอมบีไม่ให้แสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาเพราะว่าถ้าเกิดทั้งสองคนนี้เล่นร่วมกันแล้วเนี่ยแล้วอยู่ในช่วง top form แล้วก็โอ้โห ยากที่คู่แข่งจะรับมือได้เลยทีเดียวหรือนะครับมุมมองต่อคู่แข่งนะครับที่บอกว่า Orlando Valkyrie เนี่ยจริงๆก็เป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งไปซะทุกเรื่องนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดสำคัญของ Valkyrie ก็คือพวกเขาเนี่ยมีนักกีฬาที่สามารถเล่นได้ดีในแต่ละตำแหน่งดังนั้นเนี่ยถ้าโอมาฮาจะเอาชนะ Orlando Valkyrie ในนัดแรกของฤดูกาลนี้ต้องใส่สุดจริงๆต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะหยุดยั้งคู่ต่อสู้ในเกมนี้ให้ได้โอ้โหคุณผู้ชมครับบอกได้เลยครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจเพราะว่าตามสถิติข้อมูลที่ออกมา ทางฝั่งของ Omaha Supernova เนี่ยถือเป็นทีมที่มี F C แล้วก็แฟนคลับมากที่สุดที่เข้ามาชมในสนามของพวกเขานะเป็นเจ้าของสถิติในฤดูกาลนี้ด้วยแต่ว่าเกมนัดนี้เนี่ยแข่งที่บ้านของ Orlando Valkyrie นะครับซึ่งแฟนๆของ Orlando Valkyrie เองเนี่ยอยากจะลบความรู้สึกผิดหวังกับเกม San Diego Mojo คือกำลังจะเป็นผู้ชนะอยู่แล้วอีกแต้มเดียวนะครับแต่ปิดไม่ลงทำให้ตอนนี้ครับรายงานยืนยันออกมาว่า Orlando Valkyrie เนี่ยโฟกัสที่เกมนี้เป็นอย่างมากเลยแล้วก็เป็นหนึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญนะนะครับหกวันแข่ง สามนัดเนี่ย เรื่องของพละกำลังเรื่องของเรี่ยวแรงเนี่ยต้อง save ให้ได้จริงๆนะครับซึ่งมองจากภาพรวมนะตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทางข้อมูลของ พี วี เอฟ เองก็มีการโปรโมทเกมนี้อย่างเต็มที่แล้วก็จะมีการกลับมาถ่ายทอดสดให้รับชมผ่านทาง YouTube ด้วยครับซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยของเราเนี่ยได้เข้าถึงง่ายมากๆเลยทีเดียวก็มาติดตามชมแล้วกันนะครับว่าชมพู่นะครับและทีม Orlando Valkyrie ครับจะสามารถกลับมาคว้าชัยได้ทันทีเลยหรือไม่นะครับผมเองเนี่ยยังติดภาพอยู่กับ San Diego Mojo อยู่เลยคือวันนั้นยังเสียดายอยู่นิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่เชื่อว่าเกมกับโอมาฮาจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะพลิกสถานการณ์ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก่อนเกมเกมนี้นะครับย้ำกันอีกรอบนะครับแข่งพรุ่งนี้นะครับ สิบหก มีนาคม หกโมงเช้าเรามีนัดกันนะครับสาวไทยของเราจะทำได้หรือไม่ก็มาดูกันนะครับ จากความสนุกนะครับในลีกของสหรัฐอเมริกาที่กำลังระทึกเลยกับศึกแย่งชิงบัลลังก์จ่าฝูงของ PVF ระหว่าง Orlando Valkyrie กับ Omaha Supernova มันกำลังมีข่าวใหญ่ที่ค่อนข้างจะกระฉ่อนเอเชียสุดๆกับประเด็นที่สื่อเกาหลีครับมีการตีข่าวใหญ่เกี่ยวกับนักกีฬาโควต้าเอเชียไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ขออัปเดตผลการแข่งขันล่าสุดก่อนนะครับล่าสุดโมเม ก็ นำไฮพาร์ทบุกไปแพ้ทีมพิงค์สไปเดอร์ของเจคิมนะสู้ไม่ได้จริงต้องยอมรับนะครับแต่ว่าประเด็นนี้น่าสนใจกลายเป็นข่าวใหญ่เลยกับการถอนใบสมัครนะครับของเมกาวาตีในการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในฐานะผู้เล่นโควต้าต่างชาติคือต้องเล่ากันแบบนี้ก่อน ประเด็นเรื่องโควต้าเอเชียเนี่ยนะครับสำหรับเมกาวาตีเนี่ยทางฝั่งเกาหลีคิดว่า มันก็น่าจะมีการเพิ่มเงินค่าจ้างให้กับเธอเพราะว่าฝีมือเธอเนี่ยมันระดับต่างชาติเลยนะครับก็มีการเสนอว่าถ้าเกิดรับเงินในโควต้าเอเชียอยู่ที่สักประมาณห้าล้านบาทไทยเนี่ยนะครับไหนๆก็ไหนๆละ ขยับขึ้นมารับอยู่สักประมาณ เจ็ดแปด ล้านถึงสิบล้านเลยไหมในโควต้าต่างประเทศแต่ล่าสุดนะครับเอเย่นของเมกาวาตีออกมา confirm แล้วว่าไม่ลงสมัครในฐานะนักกีฬาโควต้าต่างชาติแน่ๆนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผมช็อกกับข่าวนี้เหมือนกัน โดยอ่านเนื้อหาใจความสำคัญนะครับ เอเย่นของเมกาวาตีบอกว่าตัวนักกีฬาของเขาเนี่ยมีทางเลือกค่อนข้างจะเปิดกว้างไม่ว่าจะเป็นในลีกของญี่ปุ่นหรือในลีกต่างประเทศโดยเฉพาะในลีกของอินโดที่วันนี้ก็มีการจ้างด้วยเม็ดเงินมหาศาลเหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้ สื่อของเกาหลีแอบงงว่าทำไมผู้เล่นโควต้าเอเชียเนี่ยเริ่มนะครับจะถอนตัวออกจากการแข่งขันนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังไม่นับรวมประเด็นของเมกาวาตีนะครับคุณผู้ชมก็ยังมีรายงานมานะครับว่าผู้เล่นนะครับ วอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์ก็มีการถอนใบสมัครเหมือนกันนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นโซโลมอนนะครับที่เป็นตัวหัวเสาของฟิลิปปินส์โดยเนื้อหาใจความเนี่ยถึงขั้นที่ทางโควิลิกนะครับ อาจจะมีการแบนนักกีฬาฟิลิปปินส์ด้วยทั้งที่ยังไม่ได้มา try out นะแต่ว่าส่งใบสมัครแล้วแล้วก็ confirm ใบสมัครแต่ขอถอนตัวออกครั้งนี้หูกลายเป็นประเด็นดราม่าเลยครับว่า เกาหลีเองเนี่ยมีรายงานเหมือนกันคือเกาหลีทีมมันน้อยเนาะแล้วก็นักกีฬาปีนี้ดับกันโคตรเยอะโควต้าเอเชีย แล้วเชื่อว่า จะได้ไม่กี่คนหรอกเพราะว่าบางทีมอาจจะกักไว้อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างโมเมเงี้ยถ้าเกิดต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อเนี่ยก็ก็อยู่ก็ได้หนึ่งโควต้าไปแล้วนะครับก็มันก็เลยน้อยไป หลายๆชาติที่เป็นโควต้าเอเชียก็อาจจะวิเคราะห์ว่าไปแล้วก็โอเคโอกาสได้ก็ยากอะไรทำนองนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับปรากฏการณ์แห่ถอนใบสมัครจะบอกว่าเคสของเมกาวตีเนี่ยไม่ใช่เคสแรกนะคนที่สร้างประเด็นฮือฮาที่สุดเนี่ยสำหรับผมสำหรับการถอนใบสมัครนะคือพรพรรณเกิดปราชญ์นี่แหละปีที่แล้วถอนเลยนะครับส่งใบสมัครโค้งสุดท้ายกำลังอยู่ในช่วงรับเลือกที่จะเล่น ไอ บี เค แอล โทสต่อนะตอนนั้นที่กระแสแรงมากแต่อยู่ดีๆก็พรพรรณก็ถอนเลยนะครับแล้วก็มาเล่นในลีกอเมริกาก็สดใสอยู่ในณปัจจุบันนี้แต่ในเคสของเมกาวตีนะครับหลายฝ่ายก็วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นเหลี่ยมของเอเย่นที่อยากจะให้เมกาวตีเนี่ยโฟกัสในการแข่งขันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรีดเรื่องของค่าจ้างกันอีกทีอะไรทำนองนี้นะครับแต่ผมมองแบบนี้สำหรับลีกเกาหลีอ่ะโอ้โหมันมีหลายเรื่องหลายราวนะครับไม่ว่าจะเป็นความเป็นเจ้าของต้นตำรับ ของการละครอยู่แล้วปีนี้เนี่ยถ้าใครดูโคโววีลีกเกาหลีใต้เนี่ยต่างก็รู้ต่างก็ทราบกันดีนะครับมันเหมือนปูทางมาผมพูดตลอดให้การ retire ของเจ๊คิมยอคยอนเนี่ยนะครับจบสวยๆจบหรูๆนะครับพิงค์สไปเดอร์นี่คือแบบ คว้าแชมป์รอบปกติตั้งแต่ยังไม่จบเลยอ่ะนะครับแล้วก็หลายฝ่ายก็คาดว่าในรอบ final เนี่ยก็คงจะไม่ไม่คาดไม่ต่างเกินไปจากนี้อย่างแน่นอนนะครับไม่เกินคาดแน่นอนประกอบกับนะครับสัญญาของเกาหลีมันแปลกตรงที่ว่า มันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาสามารถฉีกสัญญาได้ตลอดเวลาอันนี้คือความอันตรายสำหรับนักกีฬาที่จะไปเล่นสมมุติว่านักกีฬาโควต้าเอเชียอย่างเงี้ย ได้รับการเลือกแล้ว แล้วก็เซ็นสัญญาแล้ว อยู่ๆเนี่ยพอเล่นไม่ได้หรือว่าปรับตัวเข้ากับทีมไม่ได้ก็อาจจะโดนฉีกสัญญาได้เช่นกันซึ่งอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เฮ้ยถ้ามันทิศทางมันเหมือนสัญญาทาสแบบเนี้ย มันก็เลยกลายว่าเออเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ไปในทันทีผมว่าณปัจจุบันนี้นะ ถ้าลีกไหนไม่ชัดเจนแม้ว่าจะจ้างเยอะขนาดไหนอะนะครับแต่ว่าการเจอกับโปรแกรมที่มันเยอะเกินการเจออะไรที่มันแปลกๆแบบนี้นะครับมันก็ไม่แปลกหรอกที่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้เล่นโควต้าเอเชียหลายคนก็เริ่มจะรู้สึกแล้วว่าโอ้โหโปรแกรมก็หนักเสี่ยงบาดเจ็บอีกแถมยังต้องมาเจอกับความกดดันเล่นไม่ได้โดนฉีกสัญญาอะไรเงี้ยมันก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับก็กลายเป็นดราม่าของวงการวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ